สวัสดีครับ Bearzeed มาแล้วนะครับ วันนี้มากับเมนูข้าวผัดไข่เบคอนกริลในงบ 100 บาทนะครับทุกคนเมนูนี้จะบอกว่าทำแล้วนะครับทานได้ถึง 2 คนเลย อันนี้ก็คือหน้าตาวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ มีเบคอนไข่ข้าวแล้วก็ผัก3สีนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะเอาเบคอนเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นๆนะครับ แล้วเรียงใส่กระทะแบบนี้นะ จากนั้นก็เปิดเตานะครับ รอให้กระทะร้อนนะ ตัวเบคอนเนี่ยเขาก็จะค่อยๆไหลลงมานะครับ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยทำการคั่วๆผัดๆ grill ๆไปกับกระทะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องทำการใส่น้ำมันเพิ่มนะ เพราะว่าตัวเบคอนเนี่ยมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวตัวน้ำมันเนี่ยจะไหลออกมานะ เมื่อเรา grill จนใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ตักพักไว้ก่อน เราก็จะเหลือน้ำมันในเบคอนเนี่ย จากนั้นให้เราใส่ผักสามสีลงไปมีแครอทข้าวโพดถั่วลันเตานะครับ ผัดคลุกไปกับน้ำมันเบคอนแบบนี้เลยนะ ทำการผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าตัวผักเนี่ยจะมีความนิ่มตัวลงนะครับ จากนั้นก็ทำการตักพักไว้ก่อนเช่นกันนะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวข้าวผัดไข่กันนะครับ ให้เราใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะครับ จากนั้นให้ตอกไข่ไก่ใส่ลงไป 4 ฟองนะ หรือว่าถ้าใครอยากกินไข่เยอะๆเนี่ยก็สามารถใส่ลงไปได้อีกนะครับ ของผมเนี่ยซื้อแพ็ค4ฟองมานะ ก็คือใส่หมดเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการผัดเกลี่ยไข่เนี่ยให้กระจายตัวออกนะครับ รอจนไข่เซ็ตตัวสุกนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ รอจนกว่าไข่จะเซ็ตตัวสุกนะครับ นี่ค่อยๆเกลี่ยไข่ให้กระจายตัวออกแบบนี้เลยนะ เมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัวสุกแล้วนะครับ ให้เราผัดขยี้แบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องผัดจนรุนแรงจนมันแหลกนะครับ ให้ผัดเป็นลักษณะเนื้อข้นๆประมาณนี้นะ ขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ข้าวสวยลงไปครับ นี่จากนั้นทำการผัดตลบคลุกเคล้าไปมาให้ข้าวสวยกับไข่เนี่ยเข้ากัน เทคนิคการทำข้าวผัดไข่อร่อยๆเนี่ย ถ้าทุกคนใช้ข้าวที่ออกมาจากตู้เย็นเนี่ยนะครับ ตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเนี่ยนำมาผัดเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ยจะเรียงตัวเป็นเม็ดสวย แต่ว่าวันนี้ผมทำไม่ทันเนาะ ไม่ได้แช่ข้าวไว้ ผมใช้ข้าวหุงใหม่เลยนะครับ ผมเลยใช้เป็นข้าวสวยร้อนๆลงไปนะ มันก็จะมีความเป็นก้อนนิดนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แฉะนะครับ จากนั้นให้ใส่ผักสามสีลงไป มีแครอทข้าวโพดถั่วลันเตานะ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่เมนูนี้อร่อยมีประโยชน์นะครับ มีผักถึง3อย่างเลยนะ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายครับ ตามด้วยซอสปรุงรสครับ ถ้าใครมีรสดีนะครับ หรือผงปรุงรสก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะ จากนั้นให้ใส่กระเทียมเจียวลงไป เป็นกระเทียมเจียวสำเร็จรูปที่ผมซื้อมานะครับ หรือว่าถ้าใครอยากเจียวเองเนี่ยก็ได้นะครับ เจียวเองก็จะหอมกว่ากระเทียมเจียวที่ซื้อมานะครับ เพราะว่ากระเทียมเจียวที่ซื้อมาเนี่ยเขาจะเจียวไว้สำเร็จรูปอยู่แล้วใช่ไหม กลิ่นมันก็จะเจือจางไปนิดนึงเนาะ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โอ้โห กลิ่นเนี่ยหอมเตะจมูกขึ้นมาน่ากินมากๆเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตักตัวข้าวผัดไข่เนี่ยใส่จานกันได้เลย นี่เมนูนี้จานใหญ่มากๆเลยนะครับทำทีนึงเนี่ยกินได้ถึง2คนเลยในงบ100บาทนะครับตกคนละ50บาทเองนะครับ นี่จากนั้นก็เอาเบคอนที่เรา grill ไว้เนี่ยมา เรียงบนหน้าแบบนี้นะครับ นี่ได้จานจุกๆแน่นๆจานใหญ่ๆแบบนี้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนกับเมนูข้าวผัดไข่เบคอน grill นะครับเป็นเมนูง่ายๆที่ผมมานำเสนอในวันนี้หวังว่าคงจะถูกใจทุกคนนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับลองทำตามดูทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ